สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 23 ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตพายุโซนร้อนจ่ามีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วค่ะ และจะแผ่ปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างต่อไปค่ะ ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลาง ภาคใต้ตอนบนค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายนะคะจากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และรวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอันหนึ่งพายุโซนร้อนจ่ามีปกคลุมบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน วันที่ 24 ถึงวันที่ 25 ตุลาคมค่ะ และเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศเวียดนาม จากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะ พายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย เนื่องจากยังมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม แต่อาจส่งผลให้นะคะทางด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 ตุลาคมค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาคค่ะ ภาคเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก และสุโขทัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ โดยมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา และที่สุดท้ายค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ในช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ก็ยังคงปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้อุณหภูมินะคะจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ในขณะที่ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ยังคงมีกำลังปานกลางค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย